สวัสดีครับพ่อบ้านเล่นเกมนะครับ พอดีวันนี้เข้ามาเล่นแล้วเจออีเวนต์ clover event นะครับ อันเนี้ย ตอนแรกมาเขาจะมีให้เราเลือกรางวัลนะครับหนึ่งอย่าง เราก็เลือกไปก่อนเลยนะครับ ว่าเราอยากได้อะไร ในส่วนเนี้ยผมเลือก <laughs> ไอเลเซอร์เนี่ยที่ผมอยากได้มานานแล้วนะครับ คุณอยากได้อะไรคุณก็เลือกเอานะครับหนึ่งอย่าง แล้วมันก็จะได้ clover ด้านขวานี้นะครับ 10 อันเปิดได้ 1 ครั้งนะครับ จบเกมภายใน 6 วันนะครับ อีเวนต์นี้ กดดูวิธีการใช้งานตรงนี้ได้นะครับ เมื่อเราอินเราจะได้ฟรี 5 เมื่อเราแข่ง 1 ครั้งเราจะได้ 1 อันนะครับ ได้ทุกครั้งนะครับ 1 วันรับได้สูงสุดแค่ 20 ชิ้นนะครับ 20 ชิ้นเปิดได้แค่ 2 ครั้งนะฮะ แล้วก็มีการซื้อใช้ ruby 300 ruby จะได้รับ อันนี้มันน่าจะตกนะครับ ข้อมูลที่ได้รับจะรีเซ็ตทุกวันเวลาเที่ยงคืนนะครับ clover ที่คุณเป็นเจ้าของสามารถใช้ได้ช่วงกิจกรรมเท่านั้นนะครับ โอเคนะฮะ ประมาณนี้นะครับ กิจกรรมนี้ clover battle หนึ่งทีก็ได้ 1 ครั้ง อันนี้ 300 เพชร 300 เพชรจะได้ 25 clover นะครับ ซึ่งเปิดได้ 2 ครั้งเท่านั้นนะฮะ นี่ผมก็เลือกอยากได้อะไรก็เลือกอันนั้นนะครับ อันนี้ผมก็ไปเล่นมาแล้วนะครับ 10 ตา เรามาดูกันนะครับว่าผมจะได้อะไร มันเยอะมากเลยนะฮะ แล้วมันวันหนึ่งมันจำกัดแค่ มันก็จำกัดแค่ 20 อันด้วยนะครับ ก็เหมือนกับวันหนึ่งเปิดได้ 2 ครั้ง เหมือนว่าเลือกได้ครั้งเดียวนะฮะ ในโอกาสที่จะเจอ รางวัลแล้วได้อันใหม่นะครับ ผมว่า <laughs> มันเยอะมากอ่ะ ผมเลือกอันแรกเลยกันเนาะ โอเคนะครับโอ้โหไม่รู้จะ อยู่อันไหนนะฮะ เยอะแยะขนาดนี้ นี่นะครับ แล้ว cover เราก็จะหายไปเป็น0นะฮะ ก็ดีนะครับ กิจกรรมนี้ก็ดีกว่าไม่มีกิจกรรมนะครับทุกคน <laughs> โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมมาแนะนำไอ้ quest เนี่ยครับ กิจกรรมอันนี้นะครับสำหรับ เกม Outlaw นะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ